แม่สอนผมว่าสิ่งที่คุ้มครองชีวิตก็คือเทวดาก็พี่เท่งเหมือนเทวดาพี่นุ้ยก็เหมือนเทวดานะ เทวดาแหมปากกูไม่ปอนต่อจิตแหลบลุดมัดกู มาใจไม่ตีนะ กระบะไม่ตั้งนะรถเก๋งไม่เจอไอ้บาทหลวงว่า มันวิ่งหายแล้วเม็ด ป้าขึ้นโยกลางบงไปดำดำไป วิ่งมาเลยพี่นุ้ยอ่ะมากับเทวดา เนื้อกูเทวดานี่แหละไม่ใจด้านหลานเพราะว่าออกกับเมืองพูดตด ไม่เหลืองอีเหลาก็แหละด้วยกัน ก็ใต้หลุมเล็ก เล่นไม่พากันไปหาหมอน้อง <laughs> พี่เท่งครับคือจิตใจผมก็อยากจะ นำแม่ไปโรงพยาบาลเลยครับแต่จะไปได้ไงนี่ข้าวสารก็หมดพอดีเงินก็ไม่มีสักบาทเดียวหยุดงานมา10 กว่าวันแล้วเกรียงครับ แล้วคนจนนี่พี่เด้งทำงานวันต่อวันกินไปวันๆนี่ แต่ว่าจริงอายุแกปีนี้เท่าใด67ครับโอ้67เร็วนู่นนะ อ๋อเฮ้น้องเกรียงครับ น้องพาแกไปถึงโรงพยาบาลนะครับ แกนต้อยปวดถึงหมอนะ คน60 กว่าแล้วนี่ไม่ใช่ต้องเสียเขาต้องขอคนชราเขามีบัตรคนชรามันก็เหมือนอะไรไปถึงไม่เหมือนหรอก67ฟรีครับ ไอ้เก่งก็อย่างนี้เบลอเดินนะ67นั้นรักษามันฟรีแต่เทงยานั้นไม่ต้องเสียเจ้าการถแต่เทงเทงเทง ว่าคน67ขึ้นรถมันไม่กินมัน ฮะ ไอ้คนโยโรงยาบ้าน67นั้นฟรีทั้งยาทั้งน้ำเกลือทั้งรักษาแล้วคนกว้าวว่าเทง ข้าวแกงจานที่มานั่นแหละเทง หมูแดงจานเยที่ปันแลและหมูแดงวันนี้นายดูนี่เพื่อพันเบานี่ขี้จอนก็เม็ดแล้วนี่กิน กูตั้งข้าวหมูแดงจาน20ว่างอีก7จอนอยู่ก็เปิดปัดลมหลกแทงปลิวหมดซอยอ่ะบางนี่บางไงดูดิ ปลิวมันไม่มีเลือดจริงเดียวกู กินแล้ว อยู่ปลื้อแล้วคิดว่า ข้องมันแพงแล้วก็กูก็ไม่ได้ว่าอะไรกินลงไปตึงเจ้าว่าโบพยานเขาเตี้ยงกันคืนนั้นเขาตีประชุม หน่อยในปุ้ง ก้องพยาธิมันมากนี่ ไปแบกให้ลูกตัวน้อยลูกพยาธิที่ไหนพี่นุ้ยออกเข่งนี่ครับครัวแล้วดับกันแล้วล่ะ ไอ้พี่เนี่ยพอว่าจิตกับตะออกตอนเลย เอาอย่างนี้ดีกว่าครับพี่นุ้ยกับพี่เทงครับไหนๆพี่ก็มาก็มีความเป็นห่วงแม่ผมครับผมพูดกันตรงๆนะครับผมไม่ชอบอ้อมค้อมขอยืมตังค์พี่นุ้ยสัก200ครับ นะฮะก็คือ200นี้ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตแม่ผมมากครับซื้อยาซื้ออาหาร เอาให้พ่อครับ พ่อกับ200ครับ ฮะพี่นุ้ยครับ ไม่จ่าย200หัวก้าวว่ามาลีโล20แล้ว กันนี้ปลาเค็มโล100ว่าแล้วแล้วน้อยน้องอีจือยาจือยูเปล่า200นั้นยำยุ่งไรอ้น
พี่นุ้ย ผมกราบลงแทบเท้าเลยพี่นุ้ยคำพูดอย่างนี้จะหาที่ไหนได้นี่ถ้าแม่ได้ยินคำพูดแม่คงจะปลื้มใจมาก ผมขนลุกเลยพี่นุ้ย
นั้นพี่นุ้ยผมขอยืมสัก500นะครับ พ่อครับ
ใช่ลูกปัดเดี๋ยวร่ำมันตัวเดียวพอที่ก็ลงเลย ใช่ลูกปัดเดี๋ยวร่ำกัน
ไม่แล้ว500มันกิดแล้วคนเราทำไม่ให้กันนี่
500ก็พอแล้วพี่นุ้ย แค่นี้ก็ถือว่าเป็นบุญแล้ว
500กับ500 เองมึงไปแล่ คุณประเสริฐดีว่ารับไปนอนแล้วไหมซอยบอกว่ากูยืมตังค์สักพันโอ้ ซอยกูว่า500ให้น้องเกรียง500โอ้
แต่มันยืมมึง
กูยืมต่อเลย
แล้วพี่นุ้ยไม่มีเหรอ
ไปกับออกซองกาวหมดแล้ว คุณออกซองกาวปาไปหมดเลย130ค่าแจก็400เต็ง200โทษ150แล้วก็เอาหม้อไฟไปด้วย
หม้อไฟอะไรอ่ะ
หม้อไฟที่ริมเรือนข้าวก็ปลดไปแล้ว
ตกลงพี่นุ้ยไม่มี
ง่ายไหม
พี่เท่งอะครับ ตัวต้มยาบานจากหม้อ อะไรนะยาสมุนไพร โอ้ยต้มไม่รู้จะกี่หม้อแล้ว
เฮ้ยเลิกเกลียดกับยาสมุนไพรกูเหนื่อยอ่ะ เรือนเมียเกินไม่ออก ไปตึงก็ตำน้ำน้อย ตำเพื่ออ๋อก็อธิษฐานก็แล้วแต่ลูกได้แล้วก็ต่อยโป้งโป้งอธิษฐานถ้าลูกรู้จักแม่เมื่อใดได้รู้จักแม่ก็ไอ้ลูกไอ้นู่นนุ่ยแต่เกิดออกจากแม่โป้งโป้งแล้วก็น้ำล้างก็ น้ำล้างลูกได้ฮะเนี่ย ไอ้เมียมึงไอ้เมียกูไปกินเมียกูพอกินออกดังโปร่งเลยโลกขี้รัวเลย กันนี้เป็นที่ว่ากันไอ้ต้นลูกหล่อไอ้ต้นโบงกับขี้รัว ขี้รัวกันนี้กูไม่รู้ตำปลื้อแล้วกันนี้คิดว่า ต้นเมียนุรำอยู่ปลื้ดปลื้ดปลื้ด แม่ยายไงแม่ยายเมียพอตาแล้วโรแล้ว แต่แกไม่ช่วยแกก็ช่วยเหมือนกันช่วยเพื่อช่วยด่ากูแล้วเมียด่าไม่ออกแล้ว
เมื่อไหร่พี่นุ้ย
ออกเก่งนี่กับครัวแล้ว
นี่พวงมาลัยอะไรเนี่ยมีตัวอักษรจารึกมาด้วยไหนเขียนอะไรพี่นุ้ยอ่านดูดิครับ
เฮ้ยน้องเกียงไม่อ่าน
พี่นุ้ยก็รู้ว่าผมต้องมาช่วยทำนาแม่ตั้งแต่อยู่ป.1 ผมได้เรียนหนังสือที่ไหนแล้ว เห็นไปเรียนทุนศึกษานอกโรงเรียนไอ้โรงเรียนผู้ย่อยไอ้เหล่านั้นก็ไม่มีเวลาก็แม่ป่วย
แต่ มึงเรียนทุนศึกษาผู้ใหญ่เลย กูเรียนกำนันทีเดียวเด้ออ๋อ นั่นมันกว้างแล้วตีพี่เท่งก็ได้ครับผมไม่ได้ป่าแหวนครับอ๋อ หน่วยมันตาอย่างดีอ่านดูที่พี่หนุ่ยน่าว่าพวงมาเลยจองที่แบทแมนนะ หยิบพวงมาลัยดูชื่อเจ้าของ โอ้ แล้วเพลงเพ่อ๋ออ่านมันน่าฟัง สองตานั้นจ้อง มองอักษร เขียนด้วยพยัญชนะ มีวรรคมีตอน ตัวอักษรจารึกมา เอามาผสมเตรียม ป่ะมันหัวเด้อ ให้มันเรียมในผาตา อักษรกว้างวางเป็นระเบียบ อักษรต่ำค่อยขึ้นปีหน้า อักษรสูงมันอยู่เหนือกว่า รวมพยัญชนะอ่านไม่ออกเลยแป๊บแหมจับ อะไรอ่ะ แม่วางเป็นแต้ววางเป็นแต้วกับควานไม่ออกไก่ต่ำเต้าไรอยู่นี่ คิดว่าชื่อตั้งแต่อายุ31 ปีจนเกษียณอายุ60ไม่อ้อนไอ้ยิงเคยเอาเหมือนแล้วจังหวะมากก็กระนมหนึ่งยิงโต๊ะมู่ตายจ้อง จริงเหรอพี่เต้งปืนบัตรกับ <laughs> ใจอ้อนได้จริง โอ้ร้อยเลยจังหวะคนภาคอีสานมาอยู่ที่บ้านแล้วพอเด็กก็เป็นผู้ใหญ่แล้วตึงกันจังหวะมาจากยิ่งจังใจตึงเขาอย่างว่าแล้วนายบ้านก็กวดอีกแล้วแลนอยู่ตอนเปล่าก็จักปืนยิง 19 นัด ยิงไอ้ตัวตะกวดนั่นครับ19 นัดยิงแลนยิงกันไว้เจ๋งในขึ้นกรองนะ โดนไหมครับโดนเปล่าแตกมันไม่มีเลือดด้วยเดียว โป้งจ้าโป้งจ้าแล้วก็อย่างแรกเนี่ยวันนี้คอยที่ยิ่งมาเผาไอ้เบิงก่อนอย่างแรกอีด้านขาด้วยเนี่ย ไอ้คอยหลาเราคุณต้องแบบนั้น เราไม่รู้อ่านหนังสือไม่ออกเลย เราไม่เอาเปรียบเปือนไหม เถียงงานไม่ออกเถียงงานไม่ออกกูอ่านออกอยู่คนเดียวมันตาก็เอาเปรียบรู้ก็หยานออกกันเหมือน เราได้เปรียบกูเหมือนเฮ้ยจึงหนังก็งานวันนั้นมึงไม่เชื่อกูก็ไม่เชื่อเราเอาเปรียบไปใช่ไหมเหยียดฟอร์มแต่ปอดแหลนมึงเร็วว่ากูตกจับหลักปน ทำไมพี่ตุ้ย ผมเข้าใจว่าเจ๋งอย่างตั้งส่วนการหนังมันก็เข้าใจผมอย่างตั้งพอกินเสร็จไอ้ไรมึงว่าไอ้มึงเรียกว่าเพื่อน เช็คบิงอะไรวะเช็คบินอ๋อเช็คบิน เจ๋งว่าเช็คบิงกูใหญ่เลยเช็คบิง ไอ้นู่ป่าจึงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กใจตาดไปทางไงแต่ดอกกันนี่ว่าเจ้าได้แล้วนี่ จะรู้ได้ไงว่าเท่าไหร่อ่ะออกรอยตังทิพย์ ไอ้จริงว่าเตี้ยนึกว่าเตี้ยจริงไม่บาทเดียวไปแล้วอิบตาโดดไอ้เตียงไปจากบนปานเพราะว่าการไปจากบนปานก็ต้องยิกผมโดดลงกลางน้ำก็กองหานก็อยู่ริมน้ำบึ้มโดด ทำไมแล้วก็ว่างการ์ดไปเล่นได้ยายได้แล้วกูกัน หยัดแม่ไหว้พอตึงคว้างจับใจช่วยโตอยู่วับกัดปากเราไปโยกกลางบิงแล้ว แต่มึงต้องจับมาได้ปลอมหลงหม้อตัวนั้นแล้วก็ว่าเจ้ากู โอ้ยเหลือกันนะ เจ้าก็หลงหม้อยกกันหลงเปียบกู มันไม่ใช่นี่การเลยหลงหม้ออันจังหวะนี้แบตมันติดกัดจ้ะ พี่นุ้ยนี่แกมีเรื่องมีราว โอ้แม่ตื่นเลยแม่ โลกเพียงครับ คุยกับใครอะนุ้ยอ๋อพี่นุ้ยกับพี่เท่งมาเยี่ยมครับอ๋อ นายนุ้ยครับ ตามแลที่โลกกับมันเอาขาจากมาให้กันเนอะ ค่าอะไรแม่มันเอาจากไปไม่จ่ายที่โลก ติดขาจากไปอยู่มั่งเรา มาเยี่ยมกายไม่ใช่มาเชี่ยขาจาก แต่ตั้งใจในติดตัวไหม ตุกแต้งตั้งแต่ร้านหน้าบ้านนั้นขายยาเส้นก็หาปรับง่ายกว่านักเตียน และกังทำไมตาเจียนแก้เชื่อ นี่ยาเส้นก็เปลี่ยนไปโลกี้รุนแล้ว นายนู่นนุยปรุงนี้ ตั้งแต่ลงพอเกิดนี้ลงไปทำงานอยู่บริษัทแล้ว คุยให้ตั้งไล่หดแล้ว แต่จับร้านก็ไม่เอาปะ ซอยอ่ะ แต่แรกมันปรับ2 บาทแต่ว่างนี้มันปรับ5เป็นเย็บ5 บาทแต่กูติด5ปรับมัน10 บาทแล้วก็11 ปีแล้วก็ให้ก็ได้หยิบมากัน11 ปีเดี๋ยวกูติดอยู่ที่11 ปีอันกูเป็นโลกาเตถือชัดเอาเงินมา โบเอินไปเอินจะกี่ร้านแล้วกูติดอยู่อันแล้วเราเตื้อโบเองกันนั่นแล้ว แม่ครับมันมีพวงมาลัย มันแปลกมากครับกลิ่นก็หอมแล้วดูมันเหมือนว่าผมเข้าใจว่าของเด็กเล่นเป็นพวกว่าวพวกไรอยู่กลางทุ่งนาวันก่อนที่มีลูกโป่งมาติดที่รั้วบ้านนะแม่ ที่เราได้รางวัล 2,000 น่ะ ที่แม่อ่านให้ฟังน่ะ พอลูกโป่งแล้วนี่เป็นนี่เป็นพวงมาลัยวันนี้นะเจ้าอ่านหนังสือออกกันเอาแม่อ่านได้ โอ้แปลกนะคนแบบนั้นนะเทียบเปรียบชัดที่ใจองค์เมนช่วยเรา แล้วเอาแม่มก็ได้ลูกก็ได้มาจำเรียนหน่อย อีกคนไม่ว่าแม่เรียนหรือไม่เรียนมาเบลอปอนกูเลยเลย แล้วไม่ไปโรงเรียนกูนึกความเรียนในพุ่งแม่กำป้อแล้วนะ ยังโรงเรียนในพุ่งแม่มึง ทำไมโรงเรียนเลยปล่อยตรงดินจ้อกับไปใจแหลมและดาวขอมือ พอเราแกห่วงลูกในอนาคตจะกลัวกูไม่ปากกายเทียนคือนั้นกูยุ่งเหมือนเจ้าไม่ประนองอะไรนั่นแหละ กูบาปใบเหลืองเลยกูแรงปอกูนู
ก็แต่ปีนี้ไป แต่ว่านายตุนุ้ยไอ้ขาจากลูกอาจารย์ไม่เอากรอบเดี๋ยวแล้วอาจารย์หลอดได้มั้ง
ไอ้แม่ค่อยพูดนะครับก็มาเยี่ยม ติดอยู่เต่าดอย ที่8 บาท
จริงอะลูกอาจารย์เอา10 บาทนี่ ไอ้บาทนู้นอาจารย์ไม่เอาเดี๋ยวนะ
เอาจะได้วะ
10 บาท
เดี๋ยวก่อยมาแล้วถ้าฉันลดวันบาทจะประมาณสักที่8 วันลุดก็ลดแล้วไม่เมาไรลดดอก
ยกให้แม่หนังแต่นุ้ยแม่อ่านให้ฟังเด้
เดี๋ยวแม่จะเป็นลมวันนี้แม่ยังไม่ได้ทานอะไรเลยแม่
ไม่เป็นลูกยกแต่กูอยากได้เลยมาเลยเลยแต่ลมได้ โจกได้ลาบแล้วมึง
ถึงอะไรพวกมาเลยหัวเนี่ยเจ๊กูดินแช่ก็ วัดอาจารย์ก็มาเลยหน้าบ้านตายดอยข้างกว่าปากบ่อเต็มแม่พวงมาเลยกูเก็บแก่ตามที่พวงประวานในห้องเดี๋ยวแจ้งพอล่วงมากุมกุมใช่พวงรีดก็เป็นบนหัวมาวางมันเขา พวงรีดหน่อยงานซักในวัดมันเล็มลักมาได้ลงตั้มมาวางให้กู เอ้ยมึงเก็บไว้แล้วกูอ่านไม่ออก ตู้ตุ๊กตาตุกพวงปุ๊ดเลย เบลอกัน บางคนอ่านไม่ออกหรือ